สวัสดีครับวันนี้maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ มาร์กี้-หยาดดาราผู้จัดทยอยเยี่ยมปอ เสี่ยบุญชัยก็มาเผยโบภรรยาปอสวดมนต์นะครับ เวลา 12.25 น.นะครับวันที่ 17 พฤศจิกายน 58 ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เณรปินนะครับน้องชายของปอทฤษฎี เดินทางมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับพระพี่เลี้ยง จากนั้นก็ได้เข้าไปเยี่ยม อาการป่วยของปอทฤษฎีพี่ชาย ในห้อง CCU โดยเข้าไปบอกว่าบวชให้แล้วอุทิศส่วนกุศล ทั้งหมดให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพี่ปอ ของพี่ชายนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเที่ยงและบ่ายของวันนี้ ยังคงมีบุคคลในวงการบันเทิงทยอยกันมาเยี่ยมปอทฤษฎี ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารจากค่ายทีวีซันเดอร์ประกอบด้วยนายสมพงษ์ นาง ภัทกร วรรณพิญโยนะครับและ แตงภูสิทธิ์ไลทองนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของนักแสดงที่มาเยี่ยมได้แก่นุ่น ลุงทองลมทอง เอ็กปิยะ วิมุกตานนท์นะครับ น็อตวรวุฒิเฟื่องอารมณ์ ซึ่งมาพร้อมกับแจนนพลักษ์ศรีสุวัฒนา แฟนสาวนะครับรวมถึงจ๋ายศนีนะครับณนครนะครับผู้จัดละครและเปิ้ลณัฐบูรณ์ไตรนัทนะครับ สามี ดีนิติพงษ์หอนาคนักแต่งเพลงนะครับตามมาด้วยมากกี้ราศีบาเลนซีเอกานะครับ ไอซ์พิชพงษ์โสมกุลนะครับแพงพิชพัฒน์มหาทิตยากุลนะครับ แอร์พันธิลาฟูกลิ่นนะครับหยาดทิพย์ราชปาน แมนกาลินสตายุ และเกลเวตกาสิริวัฒนานะครับแฟนสาวรวมถึงนายบุญชัย เบญจรงคกุลครับที่เดินทางมาเยี่ยมปอทฤษฎีด้วยเช่นกัน จ๋ายศนีกล่าวว่าตั้งใจมาให้กำลังใจคนเฝ้าไข้เพราะคนเหนื่อยก็คือคนเฝ้าไข้ มาส่งผ่านกำลังใจไปให้ถึงปอดูคุณพ่อแม่เข้มแข็ง อาน้ำอ้อยก็ดูเข้มแข็งส่วนภรรยาของปอไม่ได้เจอ เพราะเขากำลังสวดมนต์ทุกคนพลังใจดีสุดท้ายกำลังใจสำคัญที่สุด หวังว่ากำลังใจที่ส่งไปจะทำให้ปอหายเร็วๆมาเป็นพระเอกให้พวกเราทุกคนดูเร็วๆนะครับ เคยร่วมงานกับปอในละครเรื่อง บัวปิ่มน้ำนะครับ ปอเป็นเด็กน่ารักเรื่องนั้นเล่นเป็นลูกพี่นกจริยาปอเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นเด็กที่มีพลังชีวิตบวกเยอะเป็นคนดีอย่างที่เราเห็น หลังจากที่ร่วมงานกันก็ยังได้ยินข่าวว่าปอยังช่วยสังคมอย่างต่อเนื่องเป็นคนดีคนหนึ่งเลยจ๋ายศนีกล่าวนะครับผู้สื่อข่าวถาม ว่าตอนที่ทราบข่าวว่าปอป่วยตกใจไหม ผู้จัดสาวกล่าวว่าทราบข่าวตอนที่ร้ายแรงแล้วที่มีข่าว ว่าขอเกล็ดเลือด ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการรักษาให้อาการค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดในฐานะที่เป็นครอบครัวช่อง3คือ มาเป็นกำลังใจให้ น็อตวอลลิสนะครับกล่าวว่าก่อนที่จะมาเยี่ยมปอได้ไปบริจาคเลือดตนตั้งใจจะ มาหลายวันแล้วแต่มีวันนี้ที่สะดวกที่ผ่านมาตนก็เตรียมร่างกายทุกวันพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อให้แข็งแรงมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้มาก ไม่มากก็น้อยนะ ตนไม่ได้เข้าไปเยี่ยมปอแต่ขอเข้าไปคุยกับอาน้ำอ้อยและคุณพ่อของพี่ปอเท่านั้นเท่าที่คุยกับอาน้ำอ้อยอาการก็ดีขึ้นทุกวันเสร็จ จากตรงนี้ก็จะไปทำบุญลงศพและไปศาลเจ้าพ่อเสือเพื่อทำบุญให้ปอทั้งหมดนะครับ